เออ สิได้ถ่ายรูปสาวพินใส่บาตรเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อ ได้โอกาสเลย อาจีนี่เป็นคนนำบุญมาคักเด้อ อาจีนี่ เอิ้นใส่บาตรซุมื้อเลย สารวัตรจีแล้วจ้ะ สารวัตรจีแล้ว โอ้ น้องสาวสิใส่บาตรแล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เด้อ ว่าสิไปตลาด พอดีถ่ารถบ่ทันไป เห็นเพิ่นใส่บาตร ทำบุญใส่บาตรจ้า มื้อนี้ โอ้ สารวัตรจี สารวัตรจีเอ้ย เอาส่ำนี้จ้า เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เอาเสียง เสียงบ่ได้ เสียงเพิ่นอันนี้ ทางนี้มีต้นไม้ค่ะ ดอกไม้สวยๆ จ้า ต้นไม้งามๆ บนศาลพระภูมิคุณสมชาย ทองนรินทร์ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจ้า นี่ โอ้ย ดอกไม้งามคักเลย ศาลเพิ่น ศาลเพิ่น ดอกไม้ เปิดหยังกะซ่างมันไหว มันเบาไปเลย เปิดอัน ป้าแม่น้อยพันบักพร้าว อู้ ดอกไม้งาม ดอกไม้งาม ดอกเข็มแดง ดอกเข็มแดง คือบ่ให้ตาเพชรเอาไปสีให้ มาแต่เช้าเขา เพราะวันนี้เขาก็ทนคันคายจังว่า ก็ไปล้างตัว ล้างแขนล้างขาก่อนแหล้วเนาะ คันคาย ไปตลาดแล้วจ้า มื้อนี้ได้เตรียมของมาแล้ว สิไปลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่อยู่โรงพยาบาล แล้วก็สิไปตลาดนัดนำได้มื้อนี้เด้อ เอฟซีเด้อ เอฟซีแถวสีขอเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมไปซอยซื้อเด้อจ้าเด้อ เนี่ย ลอตเตอรี่อยู่นี่ ลอตเตอรี่อยู่นี่ ลอตเตอรี่กับห่อข้าวค่ะ จ้ะ บ้านอยู่ใกล้วัดเด้อค่ะ บ้านยายเด้อค่ะ อยู่ใกล้วัดจ้ะ บ้านอยู่ใกล้วัด บ้านอยู่ใกล้วัดก็เลย รถจะเอาข้าวไปสีแล้ว เจ้าของบ้านโน้น ข้าวไปสีแล้ว กิน มื้อนี้ก็สิขึ้นรถคันนี้ไป จะขึ้นรถคันนี้ไป คันนี้ไป ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ FC เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ให้ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ